แล้วคือพี่เอฟ
กูอยากรู้มากเลยว่าช่องนี้ทำอะไรอยู่
กับพี่ผืนนี้เป็นทีมเดียวกันกับแพทปะเนี่ย
ไอ้เขียวไอ้แดง
กำลังกำลังมัน โซโล่โซ เลยเน้นรัวเน้นรัว
ไอ้ดูมือดูมือโอ้โหแบบซอยยิกเลยดูดิ
โหโห
ก็ติดวิว
เอาว่ะ
เป๊ะจริงเป๊ะจริงเฮ้ย
ไอ้เขียวไอ้แดง
ไอ้แค่ finish move finish move
พูดได้เยอะพูด เยอะอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์พูดได้เยอะพูดได้เยอะ
เอ้ย
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
finish move ยังไงยังไงยังไง
พูดได้เยอะพูดได้เยอะ
ไอ้จะมาใส่หน้า
โอ้ยอ่ะ
อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ใครมันหมูยา ไม่ได้มุกไม่ได้มุก
ขอร้องอย่าหยุดพูดขอร้องอย่าหยุดพูด
กองเชียร์เยอะยิ้มไม่หยุดเลยดิ
มันจัดมันจัด
เฮ้ยเฮ้ยมันจริงมัน
เอา
เออ
จริง
พี่กายพี่กายเอาหน่อยค่ะพี่กาย
ลุกลุกดีลุกลุกลุกดีกีตาร์หน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย ยืนเลยเอาแบบเอาแบบเอาขาไว้ตรงเก้าอี้
เวียงเวียง เวียงกีตาร์ปวดนะเวียงกีตาร์ปวด
ยืนยืนโซโล่ยืนโซโล่ยืนโซโล่
เหยียบโต๊ะเหยียบโต๊ะเหยียบโต๊ะแล้วก็ดีดกีตาร์
โอ้ยกูเหนื่อยจังเลยเหนื่อยจังเลยโอ้
เหยียบเหยียบลำโพงไหนเหยียบลำโพงเหยียบลำโพง้
ย โอ ย
เดี๋ยวละวง
ควงควงควงกีตาร์ด้วย
เหยียบแอมเลยเหยียบแอมเลย
ไอ้ถอดกางเกงถอดกางเกง
เออ ปูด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 อะไรวะ
ใครไม่ให้ถอดกางเกงวะ
เหนื่อยจังวะ โอ้ เมื่อไรจะจบ จบเพลงได้แล้วเออ
เออ